ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้โสนโน Channel นะครับมาในนามช่องนำโชค Channel นะครับผม ไม่ใช่โสนโน Channel นะครับแต่บักสอมาเองนะตัวเจ้าของช่องเองแม่บ้านเอง ตอนนี้ออกสื่อไม่ได้นะครับเนาะไม่ค่อยสบายนะครับอยู่ในช่วงรักษาตัวอยู่แต่ก็ตัดต่อคลิปเองทำอะไรเองหมดนะครับ แต่ผมมาออกสื่อให้เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แนวทางรัฐบาลไทย นะครับประจำวันที่16นี่ประจำวันที่16นะครับของช่องนำโชค Channel นะครับของช่องนำโชค Channel นะครับเด้อนี่เด้อ มีตัวเด่นนะ2ตัว3ตัว อยู่ในนี้เลยเดี๋ยวผม จะมาอธิบายแต่ละตัวให้ฟังนะครับว่าที่ไปที่มามาจากไหนนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ รับชมกันเลย นะครับเนาะมาต่อกับเมื่อกี้ ที่ผมได้ เปิดคลิปเบื้องต้นไปนะครับ แนวทางนี้เป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับไม่ได้เชิญชวนให้พี่น้อง เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเนาะ เด็กต่ำกว่า อายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ เจ้าของช่องนำโชค Channel นะครับเนาะเพื่อนได้ฝันเพื่อนฝันว่าได้ใส่สร้อยทองคำนะครับ ไม่ใช่ว่าท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่น้องเนาะ <laughs> สงสัยจะไม่ใช่หรอมั้งตอนนี้มันสบายอยู่นะพี่น้องเนาะ เพื่อนฝันเนาะเพื่อนได้ออกมาเพื่อนไปดูในตำราและก็การคำนวณของทางช่องเล็กน้อยนะครับออกมาเลขเด่นจะมี1 2 4 แล้วก็5นะครับเนาะเพื่อนจับเน้นๆให้เลยนะครับเด่น2เด่น5นะครับพี่น้องก็คือเลขวิ่งนั่นเองนะจ๊ะ ไม่ไป2ตัว75 95 01 87 155 755นะครับเลขที่ชอบ3ตัวก็คือ603นะครับผมนะ แล้วก็ ฝัน นะ ฝันอีกแล้ว เจ้าของช่องนะครับฝันเห็นยายที่เสียไปนะครับผม ยายอายุที่เสียไปนะอายุแก85นะครับ85ปีแกเสียไปช่วงตอนสงกรานต์นะครับก็ผ่านมาแล้วนะครับเนาะ ช่วงวันที่แกเสียช่วงนั้นก็หวยก็ออก85เหมือนกัน นะครับ แล้วมันมาตรงกับ นี่ครับ85นี้ กับอายุยายที่เสียไปนะครับเนาะ จุดธูปได้985นี่ ผมขึ้นตัวเลขธูป ขึ้นมาแทรกด้วยนะครับเนาะ เห็นไหมครับ นี่ครับลางๆ แต่85เน้นๆเลยนะครับเนาะนี่985นะครับเนาะอันนี้เลขที่ชอบก็จะมี เพื่อนบอกว่าเพื่อนชอบ3ตัวก็จะเป็น603 2ตัวก็จะเป็น85นะครับแล้วก็95 75 87นะครับผม จะมีเลขเบิ้ลหรือเปล่า155กับ755นะครับ นะก็ตามนี้นะครับพี่น้องนะ ก็รอลุ้น หลัง4 โมงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ช่องนำโชค Channel ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับน้องพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่บ้าน เพื่อนทานยาแล้วก็นอนพักไปแล้วนะครับเนาะฝนตกด้วยไปทำงานก็ตากฝน แล้วก็ตัวเองก็ไม่สบายอยู่แล้วแหละนะครับหลังจากที่ไปกลืนแร่มาเนาะครับพี่น้องเนาะก็รักษาตัวสักพักหนึ่งแต่แกก็ยังทำคลิปอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะยังทำคลิปอยู่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นำโชค Channel ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพร้อมทั้งสอนโนด้วย นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม มีโชคมีชัยมันหมานลำลำรวยๆเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม